สวัสดีค่ะ FC ทุกๆท่านทุกคู่ทุกคนนะคะ วันนี้ย่าจะมาเล่านิทาน พี่น้องต่างสายฟันสู่ฟังนะคะ มีเจ้าหญิงทองเงิน ผู้แสนสวย อยู่ในปราสาทราชวัง เจ้าหญิงสิอยู่ตัวคนเดียวในอยู่ปราสาทนะคะ นางก็สิจับลูกบอลไปลิ้น ร่าเริง ลิ้นไปลิ้นมาเนาะลูกบอลมันก็กลิ้งลงไป ไหลลงไปแล้วก็ไปตกบ่อน้ำเจ้าหญิงก็ตกใจอ้าวลูกบอลของข้า เจ้าหญิงก็ร้องไห้เสียใจ ทันใดนั้นก็มีกระต่ายตัวน้อยแสนที่น่ารัก คลานเข้ามาหาเจ้าหญิง ผู้แสนสวย เจ้าหญิงเป็นอะไรหรือ เจ้าหญิงก็ตอบว่า ลูกบอลของข้าหายไปในน้ำแล้วตกลงไปน้ำก้นบึงแล้วค่ะเจ้ากระต่ายก็เลยตอบว่า ถ้าอันลงไปเอาให้ได้ แต่เจ้าหญิงจะให้อยู่ในปราสาทไหม เจ้าหญิงก็เลยตกลง กระต่ายตัวน้อยก็เลยไปเอาลูกบอลขึ้นมาให้ได้ และเจ้าหญิงก็รับกระต่ายตัวน้อยเข้าไปอยู่ในปราสาทราชวังเป็นเพื่อนแล้วก็เป็นมิตรที่ดีเนาะต่อกัน กินอยู่กันมาแล้วร่าเริงแจ่มใส ทีนี้เจ้าหญิง ก็เลยมาได้เพื่อนได้พี่ได้น้องเยอะๆรู้จักคน ก็เลยปรึกษากันกับกระต่ายน้อยกระต่ายน้อยวันนี้เราจะไปไหนดีโอ้ยออกไปอันสัมภาษณ์ป่าว่าซั่นก็เลยพากันไป ไปแล้ว เดินไปได้เข้าป่าลึก เข้าไปทันใดนั้นก็มีงูจงอางนอนอยู่ในรังนะคะ จงอางก็นอนอยู่ในรัง ถูกบาดเจ็บมานะคะจงอางบาดเจ็บมาถูกคนทำร้าย ทีนี้ก็ย่อคอมาหาอันเจ้าหญิงกะเจ้ากระต่ายน้อย เจ้าหญิงช่วยข้าด้วยว่าสันเจ้าจงอาง เจ้าหญิงก็เลยตอบว่าอ้าวเจ้าจงอางเจ้าเป็นไหลมาหรือ โอ้ยข้าถูกทำร้าย บาดเจ็บมาว่าสัน เจ้าหญิงผู้สงสารก็เลยเมตตา เอางูจงอาง เข้าไปเลี้ยงไปเกลือ ในปราสาทของนาง มีอะไรก็ให้กินแบ่งข้าวแบ่งน้ำให้กินแล้วบัดนี้ มาในวันหนึ่ง จงอางนี่บ่พอใจ ทำไมจึงอัน รักเจ้ากระต่ายมากกว่าตัวเอง จงอางคิดนะ แต่เจ้ากระต่ายเนี่ยจงรักภักดี องค์หญิง องค์หญิงทองเงินนี้มาก พร้อมที่สวาย ปกป้องเจ้าหญิงนี้มา ทีนี้เจ้าอันงูจงอางนี่เลยคิดไม่ซื่อแล้วบัดนี้ บ่พอใจเลยคิดไม่ซื่อ ก็เลยสิซุก อัน กัดเจ้าหญิงทองเงิน ทีนี้อันเจ้ากระต่ายน้อย เห็นท่าที่ไม่ดี ว่าจงอาง จะโดดกัดอันเจ้าหญิงทองเงิน เจ้ากระต่ายน้อยก็เลยพูดขึ้นว่า เฮ้ย เจ้าจงอาง เจ้าทำแบบนี้ไม่ได้นะ เจ้าหญิง รักเองมานาน พร้อมจะช่วยเหลือเอง เองทำอย่างนี้ไม่ได้ เจ้าจงอางตอบอัน กระต่ายน้อยว่าทำไมจะข้าจะทำไม่ได้ ก็เจ้าหญิง รักเองมากกว่าข้า เจ้ากระต่ายน้อยก็เลยพูดขึ้นว่า รักเท่ากัน ก็เลยคุยกันไปคุยกันมาไม่ลงตัวยังไงก็เจ้าจงอางนี่ก็จะซกอัน เจ้าหญิงทองเงินนี่ให้ได้จะฆ่าให้ตาย คันว่าจะฆ่าให้ตาย เจ้ากระต่ายน้อยก็เลยตอบขึ้นว่า ถ้าจะฆ่าอัน เจ้าหญิงของข้า ก็เชิญมาฆ่าข้าเถอะ ข้าจะมอบชีวิตให้แก่ท่าน ทันใดนั้นพอได้ยินพูดคำนี้ขึ้นมา งูจงอางกับ เลยซกเข้าอัน เจ้ากระต่ายน้อยทันที ซกกัด โดยที่ไม่ยั้งมือ เจ้ากระต่ายน้อยก็เลยมอบอัน ชีวิตถวายชีวิต ให้แก่เจ้าหญิง เจ้าหญิงทองเงินค่ะ เจ้าหญิงทองเงินก็เลยซึ้งน้ำใจมา ทีนี้ยังไม่พอ พอเจ้ากระต่ายน้อย ไม่อยู่แล้วเหลือแต่เจ้าหญิง กับจงอางนะคะ อยู่กันไปในวันหนึ่ง เจ้าจงอางก็ไม่พอใจอีกค่ะ ก็เลยซกอันเจ้าหญิงผู้แสนที่น่ารัก ใจดีที่เคยเลี้ยง เคยซุบเลี้ยง เจ้าอัน งูจงอางนี่มางูจงอางก็เลยทำลายเจ้าหญิงแสนเงินก็เลย เสียชีวิต ในต่อมานะคะ นิทานเรื่องนี้ก็จบส่ำนี้แหละค่ะทุกคน <laughs> เราขอขอบคุณหลายๆเด้อลูกๆหลานๆพี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้ได้ทำคลิปต่อไปเนาะ อยากฟังนิทานเรื่องใด ก็ <laughs> ติดต่อมาได้ขอบคุณหลายๆค่ะทุกไลค์ทุกเลิฟ พี่น้องตั้งชาติของเราทุกคนด้วยค่ะเพื่อนๆบางผง thank you hello my friend thank you everyone thank you thank you so much.